นี้มีข่าว update สุดๆ ข่าวล่ามาแรงนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ ตรงขีดสามขีดตรงนี้กดเลย พอกดเสร็จปุ๊บ นี่ เราลองไปกดตรงนี้กันดูครับคำว่า update ดูนะครับเขาเขียนว่าไงอ้าวไป เขาบอกว่า experiment update วันนี้เลยวันที่หนึ่งเดือนสองนี่คือเวลาฝรั่งนะแต่บ้านเราตอนนี้เป็นวันที่สองแล้วใช่ไหมครับถูกไหม What you can นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเขาบอก you can นะครับ create an uh, captivating นะครับ image for work play and anything ครับ อ่า โดยการใช้ Bard นั่นเองจะไปดูเรื่องของการอ่าทำรูปกันก็แล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย ลองมาดูกันนะครับ ใส่ภาษาไทยไปตรงนี้มันก็จะบอกว่ายังทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของทดลองนะแต่เราอยากจะลองจริงๆครับ เราต้องใส่ prompt เป็นภาษาอังกฤษครับ เราพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นอ่าเป็น prompt ภาษาอังกฤษเข้าไปได้เลยครับ แบบนี้ครับ Please create an image a cat driving a car ไปทุกคนนะพยายามออกเสียงสุดฤทธิ์ Sure here is an image of a cat driving a car นี่เห็นไหมครับ มันรู้เรื่องละ เห็นไหมครับ ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ prompt เนี่ย นี่ น่ารักมากนะครับ เออ ถ้าเกิดสมมติเราได้สองรูปแล้วเราอยากได้มากเราก็กดตรงนี้ครับ อยากได้มากเพิ่มเพิ่มขึ้นก็กดคำว่า generate more เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้รูปไหนมา อันนั้นนั่นแน่อ่าก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าอยากได้ก็ใส่ prompt ใหม่ <laughs> นี่ขับแท็กซี่ด้วย โอ้โห แมวน่ารัก แล้วถามว่าเอารูปนี้ไปใช้ได้ไหม ก็กดเข้าไปครับ ที่รูปนี่ไง เห็นไหมครับ มันจะมีตัวบันทึก เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ กดครับ นี่แน่ อ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับตรงนี้ครับ ปึ๊บ พอกดย้อนกลับ เอารูปนี้ดีกว่า น่ารักจังเลยอ่ะ นะครับ แล้วก็กดนะฮะ นี่ โอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ อ่านี่มันก็แจ้งเตือนเรา พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็จะได้สองรูปสามรูปตามที่เราต้องการเนาะ ก็คือสรุปว่าเราสามารถทำให้ Bard นะครับ สร้างรูปให้เราได้ละ เดี๋ยวลอง ถ้าเราใส่เป็นภาษาไทยจะเกิดอะไรขึ้น ลองพูดทุกคนลองดูเนาะ เอาไป พอเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่าฉันยังสร้างรูปไม่ได้ ซึ่งอันนี้ถ้าเราไปอ่านรายละเอียดบางทีถ้าเราอยากจะทำได้จริงๆเนี่ยจะต้องเข้าไปสมัคร ลองใช้ดูด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เบื้องต้นภาษาอังกฤษได้นะครับ เดี๋ยวเราลองอีกสักรูปหนึ่งนะ ต้องเริ่มต้นด้วยคำว่า please create an image นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเราจะเอารูปอะไรดีเนาะอ่ะอ่ะมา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 จะให้สร้างรูปของมังกรสัก อ่าสามสี่ตัวนะครับกำลังฉลองตรุษจีนอย่างมีความสุขให้ลองดูครับ นี่ ครับ ก็อาจจะเป็นสองสามตัวก็ได้อ่ะ few him อ่า dragon มา อุ้ยมันสร้างได้นะครับ อย่างที่บอกครับ พอเราใส่ prompt เป็นภาษาอังกฤษไป เขาจะสร้างให้เราได้นะเดี๋ยวลองดูซิตื่นเต้นจังเลยอ่ะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับ ก็กินส้มกันด้วย <laughs> เอาละ เดี๋ยวเราลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ปิดท้ายกันวันนี้เลย อาจารย์ก็ลองปรับ prompt นิดนึงนะฮะ ก็เขียนว่า คราวนี้ก็บอกเลยว่า ตรงๆเลยว่าอ้าวมีปาร์ตี้กันนั่นแหละนะครับ ลองดูครับ ไป นะครับ แต่เป็นแบบ musical way นะครับ มีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง ดูซิเขาจะสร้างมาเป็นยังไง อ่ โอ้โหมีเครื่องดนตรีด้วยสุดยอดเลยอ่ะโอ้น่ารักอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูรูปแรก นี่มีกลองนะครับที่เห็นเห็นแน่ๆนี่นะครับอ่ะเราถอยกลับนิดนึง ส่วนรูปนี้เนี่ยมีอ่ามีเครื่องดนตรีโอ้โหเป็นวงเลยเป็นวงเลย นะอ่ะเรากดตรงนี้ก็ได้นะครับเออก็จะเลื่อนให้ดูได้เหมือนกันนะครับนี่ นะกดตึ๊บเห็นไหมครับมันมีลูกศรอยู่นี่ โอ้น่ารักอ่ะ บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับก็ยังไงนี่กด generate more สิน่าจะได้สักหนึ่งรูปแหละนะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับอย่าอย่าลืม prompt เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า please create an image นะครับก็จะช่วยได้สำหรับคนที่อยากจะลองเล่นดูนะครับโอ้ดูดิดูดิ โอ้โหนี่มีนักดนตรีด้วยคันนี้นะครับยอดเยี่ยมสุดๆเลยเอาละครับ ถือว่า Bard ใช้งานได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วรูปตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้เช็คดูต้องไปลองอ่านเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะแต่เบื้องต้นเท่าที่ทราบเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ด้วยแต่ยังไงขอเช็คดีๆอีกสักหนึ่งรอบเพราะเขาเพิ่งประกาศวันนี้เองแต่เขาเขียนไว้ด้วยครับเขาบอกว่า ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเงื่อนไขเหล่านี้นะครับแต่ในเบื้องต้นตอนนี้เอาไปใช้ได้ครับอาจารย์อ่านมาแล้วเนาะก็ฝากติดตามครับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง AI หรือความรู้อื่นๆที่ดีๆนะครับได้ที่ช่อง วิทยากรสอนสนุก ไม่เกี่ยง ค่าตัวนะครับไปทั่ว ประเทศ <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะ